ข่าวบัคคันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอเอาละยังไงงานนี้ห่วงเอ็มเบโมตามเบอร์เสื้อชัมบาชัมบ้าออกทะเลไปไกลนะ เมื่องานนี้แฟนบอลเรดอาร์มี่ทางโซเชียลมีเดียกังวลใจนะว่าแข้งใหม่ไบรอันเอ็มเบโมจะเป็นแค่ ชาวแคเมรูนคนล่าสุดที่ล้มเหลวฐานะแฟนเป็นนักเตะแมนยูเพราะดันทะลึ่งไปเลือกเสื้อแข่งขันเบอร์ สิบเก้า ตามรอยอดีตมิดฟิลด์ฟอร์มบูดเอริกชัมบาชัมบาโดยแมนยูเองแถลงการเปิดตัวดาวเตะวัยเบญจเพสนะครับผมจากคณะของฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเสนอราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์เซ็นสัญญาการันตี ห้า ปีบวกอหนึ่งปีออปชั่นทีมเตรียมเก็บอของบินร่วมกับคณะทัวร์ปริชั่นไปยังสหรัฐอเมริกาสำหรับหมายเลขประจำตัวของไบรอันก็คือ สิบเก้า ซึ่งถูกโฉลกกับเจ้าตัวตั้งแต่อยู่ทัวร์ของฝรั่งเศสใช้ที่พญาผึ้งและก็นามทีมชาติในครั้งนี้ซึ่งหมายเลข สิบเก้า ของปีศาจแดงนั้นเคยสวมใส่โดยราฟาเอลวารานในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกมสุดท้ายชิง เอฟ เอ คัพปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สองต่อหนึ่ง ทิ้งทวนแบบสุดหรูโดยหรือว่าก่อนหน้านั้นบรรดาดาวรุ่งของทีมอย่างมาคัส แรชฟอร์ด อามัด เดียนโร เจมส์วิลสัน หรือว่าแดนนี่เวลแบ็กก็ต่างเคยเป็นเจ้าของมาแล้วโดดเด่นสุดต้องย้อนไปถึงเดอะไวท์ยอร์กกองหน้ากับทางด้านของสามสมาชิกชุดทริปเปิลแชมป์ไป หนึ่งเก้าเก้าเก้า ภาพรวมตลอด สี่ ปีที่ใช้เสื้อแข่งขันเบอร์ สิบเก้า เล่นกับคณะของฝั่งแมนยูกดสะสมไปมากถึง หกสิบหก ลูกเลยนะซึ่งมีเรื่องราวดีๆก็ควบคู่กับความกังวลใจเพราะขึ้นชื่อว่าแข้งแคเมรูนที่แมนยูไม่มีใครเรียกว่าประสบความสำเร็จได้ปัจจุบันคือนายด่านองเดรโอดาน่าหรือว่าก่อนหน้านั้นซัมเมอร์ สองพันสาม ก็เป็นชบาชบาจากน้องเล่นอยู่ สอง ปีก็ถูกขายไปอาร์เซนอลมิลล่าในครั้งนี้เช่นเดียวกันทั้งนี้มิดฟิลด์ตัวรับแอฟริกันก็ใช้เบอร์ สิบเก้า เหมือนเอเบโมในปัจจุบันนี้ชนิดที่ผลงานล้มเหลว สอง ซีซั่นเล่นให้กับแมนยูรวมแล้ว สามสิบเก้า เกมทำไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์น่าสนใจที่ว่ากองหน้าค่าตัวแพงจะล้างอาถรรพ์หมอผีฐานะชาวแคเมรูนภายใต้เครื่องแบบของทัพปีศาจแดงในครั้งนี้ได้หรือไม่เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะอาจจะไม่เกิดอาถรรพ์ก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้แจ็คสันปัดมิลานนาโปลีบอกว่าขอเล่นในพรีเมียร์ลีกก็แล้วกันเมื่องานนี้ไนโคลัสแจ็คสันนะฮะกองหน้าของเชลซีที่มีข่าวกับวันนั้นของฝั่งแมนยูย้ำจุดยืนต้องการจะค้าแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปในฤดูกาลหน้าดังนั้นในสั่นคลอนหากว่ามีข้อเสนอจากเอซีมิลานหรือว่านาโปลีอย่างเป็นทางการเข้ามาโดยการรายงานข่าวจากเดอะซันฟุตบอลบอกว่าอนาคตของหอกไว้สิบเอ็ดรายนี้เกิดเครื่องหมายคำถามเมื่อตลาดซัมเมอร์ทีมเสริมทัพทั้งเรียมดีดับเจ้าเปโดค่าตัวรวมกันแล้วมากกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์ทั้งสร้างผลงานดีระหว่างทัวร์นาเมนต์คลับเวิลด์คัพไปจนถึงแชมป์นั่นทำให้แข้งเซเนกัลที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้โอกาสเปลืองควบคุมอารมณ์ไม่ดีจนถูกไล่ออกบ่อยครั้งรอบปีที่ผ่านมากลายเป็นช้อย ท้ายๆแห่งแซมฟอร์ดบริดจ์ในครั้งนี้ก็เป็นได้นำมาซึ่งความพยายามเช่ายืมจากสองค่ายเมืองมักกะโรนีอย่างไรก็ตามสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยบอกว่าแจ็คสันพอใจกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษดังนั้นต่อให้เป็น choice ท้ายๆของเฮดโค้ชเอนโชมาเรสกาก็ยินดีนะโดยอันหนึ่งแจ็คสันไม่ปิดโอกาสในการโยกย้ายกรณีเปิดปลายทางคือมหาอำนาจร่วมลีกนำมาซึ่งกระแสเชื่อมโยงแมนยูที่อาจจะเอาอาริอันโดกานาโชเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของข้อต่อรองในครั้งนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนิโคลัสแจ็คสันกับพนักงานของฝั่งแมนยูนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นเป้าหมายต่อไปแมนยูกับเบนจามินเชสโกมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนโดยกันนี้เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าหลังจากที่คว้าตัวไบรอันเอมเบโมมาร่วมทีมพลังกับปล่อยตัวมาครับแรชฟอร์ดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งต่อไปที่แมนยูกำลังจะพุ่งเข้าชนและก็วิ่งเข้าใส่คือกองหน้าตัวเป้าใช่หรือไม่ล่าสุดนั้นรายงานข่าวก็กล่าวบอกว่ากองหน้าที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งก็คือเบนจามินเชสโกของไบรซิกเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้เชี่ยวชาญด้านการโยกย้ายอย่างฟาบิชิโอ โรมาโนออกมาให้ข้อมูลบอกว่าคริสโตเฟอร์วิเวลหัวหน้าฝ่ายสรรหาผู้เล่นของทัพปีศาจแดงมีความคุ้นเคยกับเบนจามินเชสโกเป็นอย่างดีมาก่อนจึงเรียกว่ามีการการคาดการณ์กันว่ากองหน้าไว้สองปีนี้แมนยูเนี่ยถูกแมนยูล็อกเป้าเอาไว้แล้วซึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนที่ตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลทีมกระทิงแดงแห่งศึกบุนเดสลีกาตั้งค่าตัวหอกทีมชาติสโลวีเนียผู้นี้เอาไว้อย่างหนักหน่วงอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งทางด้านของเดอะกูสเนอร์ก็วิเคราะห์บอกว่านั่นเป็นเพียงแค่การคาดของทางด้านของสื่อเท่านั้นโดยค่าตัวจริงๆที่ต้นสังกัดของเขาต้องการอาจจะไม่ได้บ้าคลั่งขนาดนี้ก็เป็นได้ก็ต่อเมื่อบางท่านของอ่าเป็นแมนยูที่อยากจะเอานะเอาครั้งนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้ส่วนเบนจามินเชสโกแหวกมดลูกออกมาเกิดแจ้งเกิดในวงการลูกหนังตั้งแต่อยู่กับเรดบูลซัสบวกในออสเตรียจนเป็นข่าวยักษ์ใหญ่กับหลายทีมมาแล้วในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เขาคนนี้ก็กระหน่ำไปถึง สิบแปด ประตูในทุกรายการจนถูกทีมพี่ใหญ่ในเครือเรดบูลคว้าตัวไปในราคา ยี่สิบสี่ ล้านยูโรโดยฤดูกาลที่ผ่านมาดาวเตะผู้นี้ก็กระทุ้งไปแล้วรวมกันทั้งสิ้น สามสิบเก้า ประตูจากทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด นัดในทุกรายการสถิติการถล่มตาข่ายไม่ถือว่าทุรักทุเลถึงจุดแตกหักอะไรมากมายนักแต่เรียกว่าพอใช้ได้เท่าที่เคยเห็นเขาโชว์ฟอร์มในแชมเปี้ยนลีกในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และผมเองก็ชอบกองหน้าผู้นี้ยิ่งนักอย่างน้อยก็เคยผ่านตามาบ้างแตกต่างจากลาสุดฮอยรุนที่ผมไม่เคยเห็นฟอร์มการเล่นของเขาก่อนที่จะขายวิญญาณมาให้ปีศาจแดงเลยเบนจามินเชสโกเนี่ยจะเป็นกองหน้าขนาดแท้หน่วยก้านดีมีความสูงยาวถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรเก็บบอลก็ได้ไปกับบอลก็ดีเอาตัวรอดก็เก่งอายุยังน้อยอยู่เท่ากับว่าหอกปีศาจแดงคนปัจจุบันนี่แหละครับฟอร์มการเล่นก็สม่ำเสมอยิงเกิน สิบเจ็ด ประตูมาสามฤดูกาลติดต่อกันแล้ว ปัจจัยหรือว่าปัญหาค่าตัวที่คงโดนขยโยกโขกหัวจนต้องเอายาหม่องตราลิง มาทาถูทาถูอยู่หลายวันอย่างแน่นอนว่าแล้วก็อย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากดูแล้วยังคงห่างไกลความเป็นจริงในครั้งนี้พอสมควรแต่ก็หวังได้ไม่หวังจะไม่ได้สิ้นหวังก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของเบนจามินกับทางของฝั่งแมนยูนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงการ์นาโชเปิดใจจะย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าหวังอูไนช่วยปั้นในครั้งนี้นะ เอาละยังไงรายงานข่าวคาเรแฮมเบอรี่จากทางของ ที บี อาร์ ฟุตบอลระบุเลยนะว่าอาเรอันโดการ์นาโชเปิดกว้างกับโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้โดยการ์นาโชเองก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากแมนยูเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในห้าสตาร์ดังที่เรียกว่าไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของบริเวณอาโมริมกุนซือ คนคนใหญ่โดยมีแอสตันวิลล่าเชลซีและก็ทางด้านของฝั่งสเปอร์ให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะชาวเจนไตซึ่งเบลลี่เองระบุนะว่าแอสตันวิลล่ากลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและก็ได้ยินมาว่านักเตะนั้นศึกษาความเป็นไปได้ในการที่จะมาร่วมงานกับทางด้านของเอเมรี่ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ โดยแข้งวัชเปรายนี้ก็จำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่กับทางด้านของฝั่ง สโมสรก็จะช่วยเขามีโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและก็สิงห์ผงาดอาจจะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวนักเตะในครั้งนี้ก็เป็นได้เพราะทีมต้องการผู้เล่นแนวรุกมากยิ่งขึ้นและนักเตะก็ช่วยพัฒนาทีมไปข้างหน้าโดยการ์นาโชสามารถเล่นตำแหน่งกองหน้าได้หลากหลายและความสามารถรอบด้านจะเป็นโบนัสเพิ่มเติมรวมทั้งอูไนเอเมรี่อาจจะเป็นกุนซือที่เหมาะสมที่สุดสำหรับปีกชาวเจนไตเนื่องจากว่าเป็นเฮดโค้ชที่ประสบความสำเร็จในการดึงศักยภาพนักเตะดาวรุ่งออกมาใช้งานอย่างเช่นที่ผ่านมากับนักเตะอย่างมอร์แกนโรเจอร์ปีกชาวอังกฤษในวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นต้นในครั้งนี้ก็เป็นได้ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าแอสตันวิลล่าจะสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้ได้หรือไม่ครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะอาเรียโดกานาโชจะได้ไปหรือไม่ได้ไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเอ็มเบโมเป็นเหตุแมนยูสอที่จะปล่อยดาวดับมีสองทีมชั้นนำรอจะคว้าตัวไปแล้วเมื่องานนี้ทางด้านของการโชว์แมคคาโต้สื่อสายตลาดนักเตะอิตาลีรายการข่าวล่าสุดบอกว่าแมนยูทีมอันดับที่สิบห้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะต้องระบายกองหน้าที่มีอยู่ออกไปตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังการมาถึงของไบรอันเอมเบโมซึ่งแมนยูเพิ่งจะเปิดตัวไบรอันเอมเบโมหลังย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัวรวมแล้วบนโบนัสเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์คือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเป็นนักเตะใหม่รายที่สามต่อจากมาติอุสคุนยาก่อนหน้าทีมชาติบราซิลจากคณะของวูฟแฮมตันวันเดอร์ตีโก้เบรออนแบ็กซ้ายดาวรุ่งจากชาวปารากวัยจากเซโรเปรเตนโย แต่การเสริมทัพของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้บราซุสฮอยลุนเองนั้นหัวหอกปืนฝืดทีมชาติเดนมาร์กอาจจะได้รับผลกระทบโดยตรงเนื่องจากว่าไบรอันเอเมโมและก็บาเทอุสคุนยาคาดว่าจะเป็นตัวเลือกแรกในแดนหน้าของกุนซือบรูเบนอาโมริมโดยรัสมุสฮอยลุนเองก็ยังคงโชว์ฟอร์มไม่คุ้มค่าตัวที่ย้ายมาจากทางด้านของอตาลันตาจำนวน เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยทำผลงานน่าผิดหวังในฤดูกาลล่าสุด ลงเล่นทั้งหมด ห้าสิบสอง นัด ให้กับแมนยูและทำไปได้เพียงแค่ สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ